รถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่
ก็มาตามเวลานะครับ เจอผู้โดยสารวิ่งอีกแล้ว ก็อาจจะคิดว่ารถไฟช้านะ
ต้นทางสถานีหลังสวนสุดปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาล สถานีพรหมเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ครับ